สบายดีทุกคนนะสบายดีตอนเชนะ้าๆเนาะทุกคนนะมือนี้จะผ่านมา้มนะงานมหกรรมบุญสร้างครั้งที่19ประจําปีซ่องภาษาหนะอยู่ที่เ,เมืองสัญญาบุบรีแขวงสัญญาบุรีเนะาะส่วนมือนี้นะจะเป็นมือที่เพิ่นเปิดงานย่างเป็นทางการนะก็จะมีสาวบ้านนะอยู่ ภายใน1 1เมืองเนาะของแพร่งสัญญาบุรีนี่พนจะมาเต้าห่มกันอยู่ที่สนามร่วงนี่นะเพื่อจะมาเปิดงานนะยางเป็นทางการส่งวางานบุญในปีนี้เนาะพนการเริ่มตั้งแต่วันที่เกนะ้าเนาะจะฮอดวันที่ส6เนาะซึ่งว่ามือวันที่4ใในมือนี้นะตอนเช้า นะพรจะมีเปิดงานย่างเป็นทางการนะก็จะมีสาวบ้านนี่นะจุนี้สาวบ้านมาค่ายเป็นข้าวลานะ่เนาะที่เป็นเอกลักษณ์ในงานบุญนี่เนาะมีข้าวลาม,มีอาหารการกินแล้วมีสินค้าอืดอ,ดอ,ดนะอ,อื่อนีกเอนาะลากหล่เลยเห็นไหมซึ่งตอนนี้เนาะคนกกํกลังแห่กันมาคนกลังแห่กันมาเพื่อ,อามาเต้าโหมกันอยู่จุดเตือนนี้เพื่อจะเปิดงาน จุดนี้มีค่ายห้างเนี่ยกินนอไลาย่างนะเออนี่เข้ามานี่ก็จะเป็นจุดเดินนอะที่เพิ่นพากันมาเต้าห่อมกัอยุ่จุดนี้นะ <c oughs> เดี๋ยวจะพาเข้าไปสม้มนะในงานนี้นะ <c oughs> นี่เด็กก็มีสาวสาวบ้านแล้วก็สาวเมือง ซีเอตัวเมืองเนาะแขรงสัญญาบุรีนี่พันการจะผ่ากันมาเต้าโฮมเต้าโฮมกันอยู่จุดนี้เพื่อจะมาเดินขบวนแห่เนาะแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนาะจากนั้นก็จะมีะขบวนแห่สร้างสว่วปีนี้พันการนำเอาสร้างมาประมาณ50 นประมาณ50โตรประมาณนี้เนาะเขาจะมีการสแสดงเนาะะแสดงศิลปะวรรณคาดีนะนี่นะเขียมร้อมแล้วเนาะตอนนี้มาเต้าโหมกอนอยู่นี่เนาะอยู่จุดสนามร่วงนี่เสียภาพไปให้วันนี้ไปเบ,บิ่งกันแต่ละแต่ละเมืองเนาะก็จะมี รถขบวนแห่เนาะแล้วก็จะมีสาวเมืองนะแผ่นตกแต่งแบบนี้เนาะรถขบวนแห่เนาะงามๆเนาะมีเอกลักษณ์ของแต่ละเมืองเนาะแต่ละเมืองมีเอกลักษณ์ดีอันนี้มันเมืองเงินอันนี้เนาะงามเลยเมืองโอ้เมืองเพียงโอ้ล่งเนาะอันนี้เมืองเพียงเนาะนี่เนาะงามๆเนาะ เมืองเพียงนี้จะมีบุญบุญกองข้าวใหญ่เนาะทุกๆปีเพอจัดจัดบุญกองข้าวใหญ่ฉะนั้นจะมีเอกลักษณ์แล้วเนาะเป็นเฮ็ดเป็นอ่าบุญกองข้าวแบบนี้เออกองข้าวใหญ่แบบนี้เนาะนี่อันนี้นนหุบควายงามๆทุกทุกเมืองเก็จะมีเศร้างามเนะาะสมองงานนี่มันกะ็มีการประกวดนางนางเศร้างามเนาะที่ดาสร้างนะ อันนี้เมืองปากลายอ้าวสร้างงามเลยเนาะเนานะ,ะส่วนเมืองปากลายก็จะมีอ่าเอากลักษณ์และมีงานบุญงานบุญอ่าพี่ตาโคนนะ่นเนาะนี่ยเนาะเป็นนะเอกลักษณนะ์นี่เนาะนี่งามเลยเนาะซึ่งว่าตอนนี้มันก็บกะหลังเนาะกะหลังเกี่ยมพร้อมเนะี่ยพวกสาวงามๆเนาแะแต่งสุดงามๆ มาเกี่ยมพร้อมที่จะเดินข้าบวนเนาะเดินข้าบวนน,นี่เนาะแต่งสุดแบบนี้เนาะงามๆเลยอากาศดีเนาะมือน,นี้อากาศดีสาๆอากาศเย็นพอดีเลยเพื่อนก็นจะเริ่มงานตั้งแต่เสาเลยเนาะเนะพราะว่าตอนบ่ายนี่อากาศฮอนเนาะตอนบ่ายนะเ้าแต่ละเมืองแต่ละเมืองมีแต<ม>่ผ <ใจ S 2> ูง้งามๆนะ เมืองทงมีใสโอ้เมืองทงมีใสเนาะเป็นเมืองสร้างเนาะต้นกำเนิดข้องข้อง้างเนาะเมืองทงมีใสที่สร้างสร้างที่เพืน่นดำอามาแสดงในมือนี้เนาะก,กัเอามาแต่เม,มืองทงมีใสเนาะเอ่นะอนะตอนนี้พันก็เกี่ยมพร้อมแล้วเนาะนีแต่ละเมืองแต่ละเมืองนะนี่อันนี้ก็ะฟ้อมทานนะ่าเนาะ บ่มท่าออกกำลังกายบ่มท่าฟอ้อนงามๆแบบนี้นะแต่ละเมืองแต่ละเมืองนะั้นเขาจะมีศิลปะนะการฟอร้อนหลามงามๆเลยนะนี่นะสุดยอดเลยน,นี่นนะพร้อมแล้วนะตอนนี้เกี่ยมแล้วนะสุดยอดเลยนะตอนนี้มันก็นเริมนะ่ะเริ่มเข้าแถวนะจัดแจกให้เป็นระเบียบนะ ระเบละเบียบเขียมพร้อมสาวนะงามนะสร้างงามสรางเมืองปากลายเนะาะพุงามเนาะสุดยอดเลยเนาะเอานะสีสันงดงามนะเนาะก็จะมีสุดเป็นเอกลัษณ์นะ เผาส่วนเผาไทดำแล้วก็มีลายส่วนเผานะอยู่ไหนเหล่วแล้วก็อยู่แต่ละแควงแต่ละเมือง,ะองนะก็เลยนะไเด่นะเขียมแล้วนะตอนนี้จัดจัดแจงจัดวิธีนะแล้ววันนี้นะเนะนี่ยนะงามก็จะมีเอกลัษณ์แบบนี้นะ สั่งให้ซาวนาในเมื่อก่อนนะก็จะมีฮ้าบเข้าอาไนี่อันนี้เป็นกระบุงนะกระบุงเคยฮ้าบคือกัดนะเคยฮ้าบคือกันนี่นะโบราณแต่มีกรุ๊ปเนาะสั่งให้ซาวนาในเมื่อก่อนนะือว่าปัจจุบันนี่ก็ยังใอยู่เนาะมีกรุ๊ปมีนี่มีฮ้าบนี่นะฮ้าบเข้าฮ้าบกาเนาะอันนี้ฮ้าบกาโอ้เอกลักษณ์ต้อง เนาะสาวนาเนาะสุดยอดเลยเนาะงดงามเลยเด็ดเนาะปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งเนาะที่ว่ามันจัดงานยิ่งใหญ่เลยเนาะอย่างเนาะมันก็จะจัดยิ่งใหญ่ทุกๆปีเลยเนาะนี่เนาะเมืองเพียงนะตอนนี้เมืองเพียงสุดยอดเด็ดเลยอย่าเนาะอย่างเนาะว่ายัน อย่างที่ไม่ตางนะอ่าเตือนตกใจเนาะมาไล่ไล่ไล่เครื่องก่อนเนาะอ่านี่เป็นเรื่องอ่าคอยเจอน้องๆประจังที่เด้อเนาะอะไรโกนกำลังอ่าอันนี้เมืองห้องซ่านะถวนแห่เมืองห้องซ่าว่าโบหองซ่าน่าจะมีอ่าไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าเมืองห้องซ่าเนาะที่เป็นไฮไลท์เนี่นะโอ้โหบุซ่าก็งาม สร้างเมืองหองซานะงานได้เลยนะเด่นนะมีแต่สร้างงามๆเลยในมือนี้นะว้าวนี่ยสร้างเมืองหองซานะที่ไปแต่งสุดเป็นเอกลักษณ์แบบนี้นะว้าวว้าวว้าวนี่ยเด่นะเอกลักษณ์ตู้สร้างเมืองห้องซาเฮ้ งามเด้นะเน,นี่ยเน่ยว้าวนี่นะเออลังการเลยเนาะว้าวขบวนแนนหน่ในวะัชชัตเนาะพันการนำเอาเอาก,เอกลักษนณะ์เนาะของแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนาะมาโชว์สแสดงในงานบุญในมื้อนี้เนาะกาแสดงให้เห็นในความงดงาม นะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละเมืองนเนี่นะงามนะการนงชื่อนะนี่งดงามเลยนี่นะอันนี้เป็นเอกลักษณ์นะ่น,นี่อีกจังน้อยนะมันก็จะมีการแบบแห่ครับบวนแล้วก็ฟ้อนเต้นลาไปนาำนะงามๆเลยแสดงศิลปะไปน้ำนะเนี่นะนี่เริ่มแล้วนะนี่นะ เริ่มข่าวแถวแล้วเนี่ยนะดีสุดงามๆนะเนี่ยนเะนี่ยน,ะนะแต่ละเมื่อแต่ละเมื่อนะก็จะมีลายลายสนเพลเกี่ยมพร้อมเราเป่าแขน,นว้าวแต่นะ ยอดเลยนะนะในใจเอกลักษณ์โอ้ยไลยเมืองเนาะเมืองเมื่อ,นะอ,อ,อกี้เราผ่านมาเมืองเซียงฮอนอันนี้เมืองคอบเนาะนี่โอ้อันนี้เมืองคอบ,นะออนนออบว้าวนี่นะสรางเมืองคอบเนาะงามงามเป็นทั้งพวกงามงามน่าฮักน่าดีนะ,อะเอกลักษณ์เมืองคอบนะ ที่ว่าไปก่อนหน้าเนี่ยนะจะมีอยู่1ิบสตัวเมืองเนาะข้องแข้งสัญญาบุรีเนี่ยนะวว้าี่นะเตาหัวมีนี่นะเนาะงามเลยนี่นะอนนเ,เ,นนะเอกลักษณ์งงดงามตอนนี้มันก็เตาหัมแล้วนะการเริ่มการเลิม เดินขบวนอาไหวๆนี่ละ่จะจะมีอนลล่ะม้อนลนะ่นลเต้นที่เป็นเอกลักษณ์นะนี่นะค,คือแล้วแ,วแต่นี่นะนี่นะอันนี้ก็จะเป็นยาวสนนะยาวสนมันจะมาสะแสดงในมื้อนี้นะ,สะแสดงอยู่ในสะดามลวงนี่นี่นะสุดยอดอะเค,อ,ค,อ,คอเลย นะลดงามสุดยอดเลยมาเด้อมาเด้อเนนะาะจักปีนี้มาพอทันเนาะกปีหน้าเนาะปีหน้านี้มาได้เนาะเพร่กจะการจัดขึ้นทุกๆปีเลยอ๋อาานี่เศร้างามเลยเนาะนี่นี่นะ แล้วก็จะให้เบิงประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิงอีกเนาะในส่วงที่า่าเพิ่นเปิดงานยาเป็นทางการเนะ